จุดพลุนะทุกคน ได้เป็นแต่แซ่บเนาะ สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้ก็ อ้นอยู่ที่บุนช่วงเรือเนาะท่าวัดจันทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วมั้ง ที่สองเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เขาลอยกระทงกันเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็มาเนาะแวบตัวนี้อยู่ตัวหน้า ห้องหมอโมสถนะห้องหมอโมสถและอันนี้เป็น ข้างๆด้านขวานะเป็นอันหอพระแก้วทุกคน รถที่สังเกตว่า รถหลายอีหลีมื้อนี้นะคึกคักอีหลีมื้อนี้เนาะ รถเขาจอดอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าเข้าไปในงานจะบ่ได้แล้วเพราะว่าเบิ่งเลย เต็มนี่ เฮ้ยเนาะ บรรยากาศเนาะตอนหน้าห้องหมอโมสถนะตอนนี้นะ โอ้คน บักหลายๆทุกคนเขาก็จอดรถด้วยพุ่นเนาะค่ารถ ค่าฟักรถเนาะ15,000กีบเนาะ15,000กีบสำหรับรถจักรเนาะ อันนี้เราสิย่างไปนะทุกคนย่างเข้าไปในงานเนาะ ย่างไปประมาณเกือบกิโลไปแล้วเนี่ยเป็นกิโลไปแล้วเนี่ย นี่เนาะทุกคน มื้อลอยกระทงนะวันนี้นะวันลอยกระทงนะ นี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็ ไปเบิ่งว่ากิจกรรมภายในงานมีอย่างแน่เนาะว่าจะเป็น ปลาปุ่มเป้าบอหรือว่าสาวน้อยตรงน้ำเนาะเดี๋ยวอ้นพาไปเบิ่งนะทุกคนเพราะว่าอยู่นี่เขาเพิ่นได้จัดมวยหรือบ่เนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ ป่านบุญท่านหลวงเนาะ แต่ว่าอันนี้บุญช่วงเรือเด้อ เดี๋ยว อันนั้นแล้วก็ ต่อด้วยบุญธาตุหลวงเนาะทุกคนเนาะอันนี้ลอยกระทงเนาะมีกระทงมาขาย บ่ว่าราคาอะไรยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเราไป เซเว่นมันก่อนเนาะทุกคน นี่นะไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ โอ้ อันนี้ยังบ่ฮอดอันแคมของนะ ทุกคน มาจากต่างแขวงก็มีเนาะมาจาก หลายแขวงเติมเนาะนี่เนาะ เพราะว่าเอาไผ่เป็นไผ่เนาะ เนาะถ้าเอาลูกเอาหลานมาก็ ดูแลให้ดีเนาะเพราะว่าอาจจะลงพัดลงกันได้เนาะมีขายข้าวหลามปิ้งไก่ให้ทุกคนฟังกันนะ นี่เนาะ นี่เอากันย่างไปเนาะย่างแวบอันนั้นไปเลยนะ โอ้ต้องคน หลายลีเนาะ อ๋อรถจักรจอดเรียนอันนี้นะ จอดตามนี้เนาะ มั่วรถใหญ่ราคาเท่าไหร่เนาะแต่ว่ารถจักรกับ15,000กีบเนาะ ประมาณทึกอยู่30 บาท40 บาท นี่ทุกคน คนหลายโพดมาลอยกระทงเนาะนี่เนาะ โล่งเด้ รถตุกๆ ว่านั่นก็เป็นบ่จอดรถจักรนะ ส่วนหลายเป็นรถจักรนะเพิ่นเอามานะ เดินทางมาเนาะว่าจะเป็นคนต่างแขวงนักศึกษา น้องๆนักเรียน โอ้มารวมตัวกันวันนี้เนาะ อันนี้ที่เราจะย่างไปออกไปพูดแล้วกับเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบ่อนของ เจ้าฟ้างุ่มนะ เจ้าอนุวงศ์เนาะเจ้าอนุวงศ์ รูปปั้นเจ้าอนุวงศ์ คนคึกคักอีหลีทุกคน บัวบูธเบียร์นี่อยู่ไสเนาะ มีบูธเบียร์จำหน่ายบ่บ่ฮู้คือกัน รถใหญ่นะอันนี้รถใหญ่นะ รถใหญ่เพิ่นก็จะมาฝากเลยนี่บ่ว่าคันนั้นน่ะประมาณ50,000ประมาณนี้นะ ประมาณคันละ100เนาะเกือบ100เนาะในประมาณนี้ ทุกคน ข้างในก็มีเนาะมาจอดรถเนาะ อ๋อตัว คิดคือแล้วเนาะที่ฝากรถไปพุ่นเนาะเพราะว่าเอาเข้ามากันย่านแบบว่า จะบ่มีวันจอดมันยากทุกคนเนาะ ให้เบิ่งว่าบรรยากาศสดๆไปเลย อันนี้แค่ถนนนะอันนี้แค่ถนนนะ แค่ถนนยังบ่ได้ไปฮอดแบบ อันนั้นนี่ นี่ก็เริ่มขาย อาหารการกินต่างๆทุกคนแคมทางแล้ว โอ้วงดนตรีอยู่พุ่นเนาะนี่ เสียงมันยับมันยับอยู่พุ่นเนาะ หลายอีหลีทุกคน รีวิว อากาศก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนิดนึงนะเพราะว่ามันหลายคนนะทุกคน นี่เนาะ โอ้ข้าวหลามปิ้งไก่นะพี่ คนอยู่นี่ก็จะแออัดหน่อยนึงละ มันก็จะมีเยอะโซนเดียวนะ เราต้องทะลุบล็อกนี้ไปนะ โซนเขากวนเนาะ แต่ยังเอาผ่านจุดตรวจมาแล้วนะ อังก็จะเป็นทางออกแล้วก็จะกั้นไว้เอารถจักรกั้นไว้แล้วทุกคน ทางคนเป็นทางออกนะ ย่างออก
哎呀，我们接不了了吗？你看，
นี่ก็จะเป็นโซน ซื้อกระทงลงไปลอยนะทุกคนบ่ว่ากระทงราคาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะได้เอาไปถามเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะน้อยพาไปเลาะเนาะ อยู่นี่ก็จะเป็นท่าบนลอยกระทงนะทุกคน เพราะว่ามีค่าเก็บลงลอยหรืออย่างบ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งกัน ตอนนี้เราก็ผ่านด่านเก็บเงินมาแล้วคนหนึ่ง10,000กีบนะคนหนึ่ง10,000กีบนะทุกคน นี่เนาะ เราจะมาลอยกับเป็น น้ำของนี่แหละแต่ว่ามันเป็น คล้ายๆเป็นหนองเพราะว่า ออกลำแท้ๆโมแม่เนาะทุกคน นี่ กระทงมันก็จะ บ่ได้ลอยไปใส่ซ้ำเนาะ มันก็อยู่ในนี่แหละ ให้เราไปลอยพุ่นหรอ
บ่ได้ไปพุ่น
การลอยกระทงเนาะ
ลอยอยู่น้องซื้อนะนี่